คลิปนี้ชวนผู้ปกครองและน้องๆเรียนภาษาจีนในหัวข้อ ฉันชอบ เรามาฝึกพูดคำศัพท์ในชีวิตประจำวันกันนะคะ เริ่มต้นที่กีฬาค่ะ กีฬาอย่างแรกค่ะ เตะฟุตบอล ที่จูฉิว ที่จูฉิว ที่แปลว่าเตะนะคะ จูฉิว ฟุตบอลค่ะ 我喜欢ฉันชอบ นำทั้งสองกลุ่มคำมารวมกันค่ะ 我喜欢踢足球ฉันชอบเตะฟุตบอล อีกหนึ่งประเภทค่ะ โยโยง โยโยง ว่ายน้ำ 我喜欢游泳我喜欢游泳ฉันชอบว่ายน้ำ ต่อมาเป็นผลไม้นะคะ 水果水果แปลว่าผลไม้ค่ะ 我喜欢水果我喜欢水果แปลว่าฉันชอบผลไม้ ตัวอย่างสุดท้ายนะคะ เป็นสัตว์เลี้ยง 猫和狗猫和狗น้องแมวและน้องหมาค่ะ เอาทั้งสองกลุ่มคำมารวมกัน我喜欢猫和狗我喜欢猫和狗ฉันชอบน้องแมวและน้องหมา ทั้งหมดนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งในคอร์สเรียนภาษาจีนสำหรับน้องๆวัยประถมนะคะ หากใครสนใจมาเจอครูเมย์ได้ที่นี่ ตึกนาริตะเมืองทองธานี ทักแชทเพื่อสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยค่ะ